บ่แต่มันได้น้องหนึง ได้น้องหนึงก็ได้อยู่
อันนี้เพิ่งออกเหรอคะเนี่ยเขา
เออกำลังออกเลยอาทิตย์นึง
เหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวยแล้ววันนี้ช้างน้อยจะพามาดูแพะนะคะ ฟาร์มแพะ มีทั้งหมด60ตัวมีตัวน่ารักน่ารักเลย เห็นยัง มานี่ลงมามานี่มามานี่นะเดินมานี่แล้ว มาเร็วมาเร็วเดินมานี่เร็วมาให้ดูตัวหน่อยเร็ว เร็ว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 
เออเสียเวลา
อายา เดินมานี่ลงมาทางนี้เร็วทางนี้เร็วคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ย
จับไว้แล้วเขาคุ้มมันกินเต็มที่ประมาณเดือนนึง
ไงลูก
จับใส่เรื่อยๆ จนมันได้ขายตลอดเลย
ปลาค่ะปลา บ่อละ1,000ตัวมี18บ่อ ปลาทุกชนิดปลานิลปลาดุก
ที่ไรเดียว
พื้นที่แค่ไร่เดียวค่ะสามารถปลูกได้หลายอย่างมีบ่อปลาเลี้ยงทั้งแพะ60ตัวบ่อปลา18บ่อ ปลูกข้าวได้อีกด้วยเห็นยัง
เขาก็ได้กินสิ
ข้าวไว้กินปลาไว้ขาย <laughs> แพะเอาไว้ขาย <laughs> ในพื้นที่1ไร่ ต่อปีก็เห็นเงินแสนอยู่เนาะ
เห็น
ได้จับเงินแสนอยู่